ก็ขอสวัสดีพี่น้องช่วง บรรยากาศตอนเย็นนะครับ พามาดู ที่นา ที่สวนชลประทานครับ ไม่ได้มาหลายวันมากครับ จะมุ่งหน้าดิ่งตรงไปที่ กล้วยก่อนนะครับ ตรงนี้ นามาเช่าที่ปลูกมัน นะครับ แต่ก็มีวัวมาผูกให้กินตรงนี้ ไป มันทำอะไรไม่ได้แล้วบ่อนี้ครับ ห้าม ไปก็เท่านั้น เขามาผูกอยู่ดีครับ ผูกให้วัวเขากิน แล้วจากนั้นพอน้ำมัน ฝนมาก็ไหลไปตามร่องน้ำนั่นแหละเรียบร้อย เนื้อที่ตัดออกมาครับ นะครับ ที่ตัด ก็ได้ประมาณหวีประมาณนี้ครับ นี่ บางต้นก็เริ่มจะสูงใหญ่เลยครับ ต้นที่ไม่อยากให้โตขึ้นขึ้นดีแท้ ครับหญ้านี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เหมือนสีจะแก่ แล้วหรือยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้จะเอาประมาณสักสองนาที สามนาทีก็ว่าได้ครับ ให้มันเป็นส่วนที่หนึ่งที่สองไปเลย นะครับ โอ้โหอันนี้โน้มเลย โน้มออกมาเลยอย่างนี้ นาก็ เป็นนาไพเราะครับ นาไพเราะ นะครับ ภาษาเขมรว่าปรัวครับ เธอเสรคนี้ปรัวบัดบ่บนเอ้ย อ่า เสรสตูสมัยเราเคยยาเอ้ย บองโปเลย ดูดิ บรรยากาศ ท้องทุ่ง นะครับ ตอนนี้มีแต่หญ้าเลยครับ ประมาณนี้ครับ เอาสามนาทีปะ คลิปมันจะได้โอเคหน่อย โอเค ครับ ฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว เด็กเว้นก็พอเด็กเว้นนะครับ นี่ชีวิต บ้านนอกคอกนาเสาะคราวกันยิงครับ ประมาณนี้ครับ นี่เขาก็ได้หว่านข้าวเสร็จแล้ว นะครับ ตอนหว่านน่าจะไม่ว่างนะ <coughs> ครับ สิ่งที่มาดูก็มาดูกล้วยเลยครับ ทีนี้ก็รู้แล้ว โอ้เขามาปักหลักเลยนะตอนนี้ ปักหลักผูกเลย ได้เป็นปุ๋ย เขาประมาณนี้ครับนี่ครับ ห้ามยังไงก็ไม่ฟังหรอกครับ ประมาณนี้ครับ